สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำหมูยอค่ะ มาเด้อค่ะ
มาครับ
หมูยอแผ่นใหญ่ๆเลยเอาแบบจั่งซี้เลย
เป็นลูก
มันจั่งเต็มปากเต็มคำ
เต๋า แซ่บๆกันครับ
ฝนสิตกรึใดบุค่ะฟ้าร้องเบิ่มๆอยู่ แต่ว่าแดดก็ออกเดะเส้นข้าวปุ้น
อื้อหือ
อั่วยั่วอยู่
เหนียวดีนะเส้นข้าวปุ้นสุดยอดเลย มันบ่ดูดน้ำพร้อมเนาะ ก็เส้นแบบธรรมดาแป๊บเดียวแล้ว น้ำแห้งเบิด
น้อยๆหน่อย
อืม
แต่มันหวานล่ะ
ขึ้นแล้ว เอาเม็ดมันไปหว่านไว้นั่นแหมกำลังแตกสิได้กินอีหลีบ่
ปลูกลองเบิ่ง
อืม
แต่มันขึ้นอันเอาเองก็ยังขึ้น
แม่น
ตอนแรกนึกว่ามันสิบ่ขึ้นเนาะ
อืม
นึกว่าทางเรามันสิปลูกบ่ได้ไงมันบ่หนาวอะ
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อยู่เดะเนาะ
ส่ำเขาเจ้าขายพู้นล่ะ
แต่สังเกตมันใช้เวลาโดนอยู่เดะเนาะตั้งแต่มันขึ้นมาโดนเติบแล้วเดะ
อืมยังบ่ทันสุกอยู่
อืม
สุกอยู่สุกบ่ทันอันเต็มที่
หมูยอก็แซ่บ
หมูยออุบลยี่ห้อดาวทองนี่แซ่บเด้อค่ะ
เออแซ่บแซ่บ
เป็นหยังคือบ่ค่อยได้มากินคลิปนำ FC ถามหาตลอดเลย มันยากค่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ว่างเฮ็ดกิ๊กๆกองนำบ้านนี่ล่ะ
โดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่ง <laughs>
เด็กน้อยก็คือกันค่ะกับปิดเทอมเขาก็อยากไปเล่นนำเพื่อนเนาะ
อืม แต่งกินผู้เดียวแล้วก็แล้ว <chuckles>
แม่ก็กินผู้เดียว พ่อก็เฮ็ดเวียกไป
อืม ฟ้าร้องตึมๆ มันสิตกมาบ่
ตกมาแน่ฮ้อน
<chuckles> ร้อนจังเนาะ เกินเหตุ ลมมาก็ลมบ่เย็นเดะน่ะ ลมร้อนเนาะ พัดเอาความร้อนมา
อืม บ้านอยู่ทุ่งก็บ่เย็น
ขนาดอยู่ ทุ่งนาเนาะ กลางทุ่ง
ซุมเขาเจ้าอยู่ในบ้านสิส่ำใดเอ้า
โอ้ย นอนแช่น้ำแล้ว <chuckles>
ปานควายเกือกตมพู้นบ่ มันน่าฮักคือเด็กน้อยเด้อผู้ใหญ่แช่น้ำ <laughs>
เห็นแล้วเนาะ มันร้อน ขอโทษขออภัยด้วยครับ เก็บความ
ใส่เส้นมาอั่นน้อยเดียวเด้น่ะ หมูยอมันหลาย
อืม
อันกินบ่เบิด ไปอยู่จั่งใดมันจั่งสิเย็น อยู่กรุงเทพเราลงไปว่าหั้นก็เย็นบ่อยู่ได้ญ้อนแอร์เนาะ
แม่นมันบ่ได้ออกจากห้องนะ
คันร้อนแน่คือบ่ไปไสเลย
อืม ออกจากห้องก็ นั่งในรถ มันก็บ่ร้อน
ไปสวนพุทธ ก็เย็นอยู่แต่ว่ามันก็พัดเอาไอร้อนมาคือเก่าเนาะ
อืม
ผ้านี่ตากคราวเดียวแห้ง
จนสิกรอบบางอย่าง <laughs> อ่า
ถิน เห็นบ่มันสดคือเก่าอยู่เนาะ
นะ
นี่ละ มื้อวานเอาออกมาเราบ่อันนี้แหมมันดำ
อืม
ต้องยามสิกินจั่งเอาออกมา
เจ้า
อืม
เม็ดกระถินนั่นบ่
อืม ว่าอยู่คือบ่กิน
คือ นอนบ่
อืม
ฉันเห็นเนี่ย
แม่นอยู่บ่
ปลอดสาร
อืม ยัง กินเบิดแล้วนะ แซ่บอีหลีเนาะหมูยอเนาะ
อืม อืมเกลี้ยงเลย อืม แซ่บแซ่บ
เอ้ย เอาปานนี้ล่ะ
เกลี้ยงมื้อนี้ เอาเด้อครับมื้อนี้ก็ เบิดเนาะ
กินสองคนก็บ่เหงาอยู่ค่ะมีหมู่เว้า
<laughs> แซ่บแฮง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อมื้อหน้าครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ